กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆนะครับ วันนี้วันพฤหัสซึ่งแน่นอนก็จะมีทางด้านของตัวผู้เล่นอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไอคอนนะครับ วันนี้เรามี สอง เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ หนึ่ง คือเรื่องของไอคอนนั่นเองที่เข้ามาใหม่นะครับ ว่าตัวไหนน่าเล่นบ้าง สอง ก็คือการเปิดแพ็ค Division หรือว่าแพ็ค rank นั่นเอง ก่อนอื่นมาดูที่ทางด้านของตัวที่น่าเล่นก่อนนะครับ ยูเซบิโอ ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ทุกๆท่านมาก แล้วก็การยืนตำแหน่งดีกว่า อาร์ ไนน์ อย่างแน่นอน มี long shot มี speed drift มี flair นะโหนี่ถ้ามีปั่นโค้งอีกสักอันนะ finesse shot นี่คือจบเลย แต่ว่านี่ก็มากพอแล้วครับ เพราะว่าการส่งบอลเขาเยอะมากนะ ดูนะครับ ดูตรง shooting ร้อยบวกหมดเลย speed เริ่มที่ร้อยตรงนี้ก็เกือบร้อยตรงนี้ก็เก้าสิบบวก ถ้าเราไปดูที่ อาร์ ไนน์ ท่านผู้ชม ตรงนี้มันแปดสิบเห็นไหม ตรงนี้มันร้อยแต่ตรงนี้มันไม่ร้อยนะ ผมจะบอกว่าทางด้านของ ยู ซี บี โอ น่าเล่นมากๆ แล้วผมว่าน่าเล่นกว่า อาร์ ไนน์ ด้วยทั้งการยืนตำแหน่งและความพริ้ว อาจจะไม่ได้แบบแข็งแกร่งเท่า อาร์ ไนน์ แต่ว่าน่าสนใจนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยพูดกันตรงๆว่าราคามันยังไปไกลมากๆนะ เม็ดแดงเม็ดส้มก็อยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเล่นแนะนำว่ารอซื้อตอนเม็ดเม็ดขาวเนี่ย เม็ดขาวสัก สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบเนี่ยซื้อเล่นได้แล้ว เพราะต่ำๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เม็ดส้มอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ดูทางด้านของ อาร์ ไนน์ เป็นหลัก หรือว่าดูเนี่ยดูทางด้านของกุลิตเป็นหลักก็ได้ ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ซื้อเล่นได้แล้วนะ นี่คือหนึ่งตัวที่น่าเล่น ล็อกไว้แล้วนะครับ ล็อกไว้แล้ว แล้วอีกตัวหนึ่งถ้าใครเป็นสาย head to head แน่นอนว่าต้องมาว่ะ นี่ครับ แพทริก วิเอล่า ตัวนี้นะครับ อยากให้ดูเรื่อง speed เก้าหกเก้าสอง นี่คือว่าเป็น ซี เอ็ม ที่ความเร็วแทบจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร ถ้าท่านผู้ชมไปดูนะ มันสามารถเล่น ซี ดี เอ็ม ได้ด้วย เห็นไหม เล่น ซี ดี เอ็ม ได้ด้วย ถ้าคุณเอามาเล่น ซี ดี เอ็ม เนี่ย ดูนะ ดู speed เก้าหกเก้าสอง นะครับ เลี้ยงบอลนี่ เก้าสิบ เก้าเจ็ด แล้วก็ล่วงการส่งบอล เก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า นะ โอ วี อาร์ เก้าห้า นะ ดู Physical เก้าสี่ เก้าสาม ดูนะ แล้วผมก็ไปเทียบกับโรดี้ให้ดู โรดี้ เอ้ย โรดี้อยู่ไหน โรดี้ไม่มี เดี๋ยวผมเอาไปเทียบกับโรดี้ให้ดูนะ โรดี้เนี่ยเริ่มต้น speed แปดสิบ แปดแปด ท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยเผลอๆจะดีกว่าด้วยรูปร่าง speed เยอะมากแล้วก็ตรงส่งบอลเนี่ยก็ใกล้เคียงกันมาก โอ วี อาร์ ห่างกันถึงสองนะครับ ใครที่มองหา ซี เอ็ม ในเกมรับหรือว่า ซี ดี เอ็ม มี speed ดีๆ ผมว่าตัวนี้เล่นได้แล้วก็ ผมคิดว่าราคาน่าจะอยู่แถวๆเนตเวทเนี่ยแหละนะครับ ราคาอยู่แถวๆเนตเวทนะ ก็ จะประมาณ ห้าสิบ กว่าๆสำหรับเม็ดขาว เม็ดแดงก็จะอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสองร้อย ร้อยกว่าๆผมบอกเลยว่า วีเอล่าเนี่ย ถ้าเลือกได้ไปเม็ดส้มไม่ได้เลยนะครับ ไปเม็ดส้มให้ได้เลย ผมบอกเลยว่าเร็วพอกับปีกบางตัวในเกมนี้อีก ใครไปสาย head to head ผมว่าตัวเนี้ย ถ้าจะเล่นเกมรับอย่างเดียวไม่ได้เน้นเกมรุกนะ ได้แน่นอนครับ สามทับห้า มันเสียอย่างเดียวนะครับ ไปลุยกันได้เลยสำหรับตัวนี้ สอง ตัวที่น่าเล่นในสัปดาห์นี้ครับ แพทริก เวล่าและยูเซบิโอ คือผมมาพยายามหาเวลาเปลี่ยนทางด้านของ อาร์ ไนน์ เป็นยูเซบิโออยู่นะ เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวจะพยายามจะรีวิวยูเซบิโอให้นะครับ อ่ะ มา ถึงเวลาแล้วสำหรับการเปิดแพ็ก Division ซึ่งมันเพิ่งอัปเดตมาวันนี้ใครที่ยังไม่ได้อัปเดต แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเข้าไปดูก็ลุยกันนะ ผมสามารถเปิดได้หมดเลยครับ ตั้งแต่อันนี้ ยี่สิบ ตัว แล้วก็เปิดนี้อีก ห้า ตัว แล้วผมมีความลังเลว่าเฮ้ยผมจะเปิดอันนี้ดีไหม หรือว่าผมจะไปซื้อมัชเชดีตัวหนึ่ง แต่ว่ามัชเชมันซื้อได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นลุยเลยดีกว่า นะครับ ลุยไปเลย เอ่อ ไปทีละตัวนะ ไปทีละตัวขอเปิดสูตรก่อน เรามันมีสูตรตลอดไง ไปทีละตัวดูซิมัน แปดสิบถึงเก้าสิบห้า ออกมาสัก เก้าสิบสอง หรือ เก้าสิบสาม ผมว่าน่าจะดีแล้วนะ ทีละตัวดีกว่า ไม่รู้เกลือหรือเปล่านะ ไป ตัวแรกวอล์กว่ะ โอ้แต่เขียวมาเลย ตุรกีเหรอ ใช่ไหม อินเตอร์ ชนาโลกู แปดสิบห้า นี่มาต่ำสุดเลย เอ้ย ไม่ต่ำ แปดสิบ แปดสิบห้า วอล์กนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ ไป โอ้โห วอล์กเขียวๆ นี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ว่ะ ซี บี คุนเด้ โอ้โห แปดสิบห้า อีกแล้ว ออก แปดสิบห้า สองตัว จริงๆ มันควรกดทีละสิบหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองกดไปสิบตัวแรกก่อนนะ ว่าผลประกอบการเป็นไงนะ ท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ยังเขียวอยู่ ยังไม่พ้น แปดสิบห้า เหรอ ตอเลส อืม ไม่ใช่ละ มันไม่ใช่ไอคอนนี่หว่า เฮ้ย แปดแปด แล้ว ยาโกอัสปาร์ครับ โอเค ล้านหนึ่ง ไปต่อ ขึ้นไปเรื่อยๆ มันต้องได้เอ็มบัปเป้หรือว่าไม่ก็เมสซี่ใช่ไหม ถึงจะดี เอายูฟ่าครับ โอ้ ซาร่าเหรอ ไม่ใช่ อเมรอน แปดห้า ลงมา แปดห้า อีกแล้ว ไม่รอด ผมว่า ไม่วอล์ก แปดเอ็ด ต้องเป็นเมสซี่ถึงจะรอดใช่ป่ะแพ็คเนี้ย แพ็คนี้ต้องเมสซี่เท่านั้นวะ ปึ๊บ เมสซี่หรือเปล่าเฮ้ย อาร์ บี โมราต้า โมลีน่าครับท่านผู้ชม ไปต่อ ไม่วอล์ก เฮ้ย มันต้องกดสิบแน่เลยวะท่านผู้ชม ปั๊บ เอ้ยโอ้โห อังกฤษ โหเวสต์แฮมนึกว่าซาก้ามา เจอร์โบเว่นครับแปดสามไม่ work เลยเอาจริง เฮ้ย ผลประกอบการท่านผู้ชมเป็นไงบอกด้วยนะ โอ้โหแปดสาม โอ้ไม่วอล์ก เรียบร้อย เปิดทีละห้าดูดิทีละห้าดูดิ ปึ๊บ อัพโอ้โหไม่วอล์กเลยห้าตัวให้ตายเถอะ อ่ะห้าตัวสุดท้ายครับไป โอเค เออมาดีๆหน่อยสิอังกฤษ โอ้ชาวาเนียเหรอโอ้โห แปดห้าไม่พ้นนะท่านผู้ชมดีสุดแปดแปดแพ็คนี้ อ่ะไปต่อ นี่แหละแพ็คนี้แหละแพ็คความหวังแปดเก้าถึงเก้าห้า ต้องมาสักตัวแล้ววะ ต้องมาสักตัวแหละผมว่าตัวแรกนี่เอาเก้าสามไปก่อนเลยดีกว่า เก้าสาม ว่ายังไง ปั๊บ ปั๊บ มาแล้วจ้ะ โอ้เขียวอีกแล้ว โทนี่โครส เก้าเอ็ดอืม แปด เอ็ม ถือว่าโอเคนะถ้าขายได้นะ เก้าเอ็ด โทนี่โครส ตัวต่อไป เขาคือใคร ไม่มีลีลาสุภาษิตไป โอ้โหออกเขียวอีกแล้วโปรตุเกส โรนัลโดโอ้โหโจต้า เก้าสิบหนักเลยตัวนี้ สอง เอ็ม อือหือเหลืออีกสามตัวท่านผู้ชม สามตัว เอาละไง ปาก ปาก เออ อังกฤษ ใครวะ โตโมริ โอ้โหเก้าสิบเอง โอ้โห เดี๋ยวนะ ดีสุดโทนี่โค้ชเหรอเนี่ย เฮ้ย เก้าห้ามาบ้าง wild card มา wild card มา ขอร้อง อานาไอ้นี่น่าจะมี ซี อาร์ เซเว่น ชาร่า เมสซี่ป่ะที่รอด ถ้าเยอะสุดอะ มาหน่อย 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 ปึ๊บ เอาละ เอาละ โอ้โห เยอรมัน โอ้โห เก้าสิบเองวะเนี่ย แปดเก้าเอง ชอตเตอร์เบสต่ำสุดเลย โอ้ my god ตัวสุดท้าย ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห จบ ผลประกอบการนะผู้ชมเอ้ย เฮ้ย ชูเล่ด้วย แปดเก้า ตามสุดเลย โทนี่โค้ดดีสุดครับแพ็คนี้ เอาล่ะ เหลือ เหลือ สามพัน เหรอ สามพัน มา มา Team of the Week ซาลงซาร่ามาหน่อย เอาให้หมด ปาก ปาก กะ โอ้โห ไม่วอล์กเลย เดโก้ เฮ้ย เหลือเชื่อ S T C B C M R M โอ้โห ให้ตายเถอะ ไม่วอล์กเลย ตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชม ตอนแรกกะจะว่า เฮ้ย เอานี่ดีป่าวะ เอาลุ้นดีกว่าวะ เรามันสายลุ้นอยู่แล้ว ไป ขอลุ้นหน่อย ตัวสุดท้ายแล้ว ขอลุ้นหน่อย ท่านผู้ชม ปึ๊บ เอาล่ะ โอ้ วีดิก วีดิกเก้าสอง โอเค วีดิกเก้าสอง โอเค ถือว่าใช้ได้ ไม่ถึง เก้าห้า แต่ว่าได้มาก็ยังดี วีดิกเก้าสอง เท่ากับว่าผลประกอบการประมาณสัก ยี่สิบ กว่า เอ็ม เท่านั้น เดี๋ยวไปเช็คหน่อยสิว่าผลประกอบการเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม นับแต่ตัวแบบ top top ก็น่าจะไม่รู้ขายได้หรือเปล่านะ อาวีดิขายได้ เก้า เอ็ม อ่ะขายเลย เก้าจุดสอง ไป หนึ่ง เก้า เอ็ม เนาะ นี่ แปด เอ็ม น่าจะขายไม่ได้ว่ะ โทนี่โค้ช ขายได้ไหม เอ้ย น่าจะพอได้อยู่ เจ็ด เอ็ม อ่ะ สิบห้า โดยประมาณ สิบห้า เอ็ม สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า เอ็ม สิบเก้า เอ็ม โดยประมาณ สิบเก้า เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม อ่ะ ตีไป แพ็คนี้ได้ ยี่สิบ เอ็ม นะผู้ชม ขายได้อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปไว้ด้วย เดี๋ยวถ้ามีอะไรยังไงจะกลับมาแนะนำท่านผู้ชมต่อนะครับ เดี๋ยวตัวพวกนี้ค่อยไปขายทิ้งเนาะอ้อเอาแจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำ มาดินี่ โรดี้ หรือ ตัวอย่างทางด้านของ อาร์ ไน หรือเป็น ยู ซี บี โอ ในอนาคตเป็นเม็ดแดงนะครับ แล้วก็ฟันเดอร์ซา เอ้ย เป็นเม็ดส้ม เม็ดส้ม ฟันเดอร์ซาด้วยนะครับ ขอไปคำนวณก่อนว่าจะทำตัวอะไรเป็นเม็ดส้มบ้าง เดี๋ยวเจอกันแบบส้ม full team ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ